โอม โอละนอ สาวไอ้สาวบ้านเพิ่นนี่เปิ้นเวินนี่เปิ้นเวินหลายคน บัดสาวบ้านตนบ้านโตพากันห่าวพาโลขึ้นบักโมบักโกโสแต่เรื่องอันนั้นจังสีสันจังสันยาว สาวบ้านใดก็พ่ออยู่พ่อกินบ่คือสาวบ้านเฮาพากันเว้าแต่เรื่องสิมีทอง โอ้ยนอนายขันเว้าเรื่องจริงของผู้หญิงเดี๋ยวนี้บ่คือเข้าแต่ก่อนบ่คือตอนแต่กี้โบราณพุ่นเพิ่นสอนเดี๋ยวนี้ฮอนผู้หญิงแข่งกับชายแข่งกันจับสารนอกันบ่ายบ่ละไข่เครื่องแล้วหยังกะมันปันแหวหันหางเข้าใส่พ่อปานไก่บักโจรมังโกท่าสวยโลกเริ่มสวยคนกะอวยหนีคองบ่ไปตามจังหวะนอทำน้องเหตุของเดิมเขาสังเกตเบิงสาวบ้านเฮามือได้โฮมกันเขาคุยกันเป็นหมู่ว่าเบาคู่จังสีเพทหารจังสันสวรรค์หน่อยบ่ปานสาวตั้งบ้านก็เป็นแน่คือกันแต่บ่ถึงเดินนี่แม่นกับขั้นติงหูขาเจ้าสาวบ้านเฮานี่แห่งขั้นแห่งเว้าโศกันบ่จงคุยกันดังปองปองประสงค์เว้าเรื่องอันเดียว เอาเตรียมไว้เด้อล่ะหมอลำฝ่ายยิงก่อนได้ดีก่อนได้เก่งเล็งมาเลย คักแท้ๆเนาะพ่อใหญ่ หลานนี่เว้าเรื่องผู้แสผู้สาวบ้านเฮาว่านี่ดอกเป็นไห้เป็นขาดพาโลพาง่ายผิดกับผู้แสผู้สาวบ้านผู้บ้านเพิ่นเกินไป ผู้สาวบ้านเฮาเป็นจังสี่เด้พ่อใหญ่ แม่ไปจังหันดันไปสวนพาสิกให้ไปสวนบักพริกดันไปสิกให้พระแล้วบัดที่นี่ขั้นพ่อเบาคู่ฟังเสียงเบาจ๋าจ้าจ๋าจ้าจนลืมพระลืมเนนได้ยินเสียงกองเพ่นจังว่าโอ้หลวงพี่มันเป็นไห้เอานี่ผู้แสผู้สาวเบิดหน้าฮอนจังว่าเบิดหน้าหนาวพันแลนลงกรุงเทพยามกบห้องเอฟเอฟเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเพิ่นบ่ได้หัวซาป้าไปบ่ห่วงไปเมืองหลวงจังว่าเด้อกวางฟ้าเจริญหน้าท่าดีเพิ่นไปมีโอ้ยแฟนโกโซไทยเงาเงาเงา เงาเงาเงา โอ้ยเพิ่นไปมีเด้อแฟนโกโซไทยเงาเงาบ่พ่อข้าวเด้อนี่แม่นนั่งให้คืนบ้านถิ่นฐานสาวต่างบ้านก็ยังเด่นเป็นสาวผู้สาวบ้านเฮาเฮอไหลเลยหมู่อาจักสิคั่วไปสอนนอนน้ำแห่งผู้ตูบ่กล้าดอกลาจันสาวอางับหัวแม่สีเล่งเต็งฟอนเด้งมาใส่หัวใจเต้นเอ่ย